สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ช่วงนี้การงานการเงินและก็ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ตอนนี้นะคะความรักของคุณนะคะ เป็นความรักที่สวรรค์สรรสร้างให้นะคะ ส่วนการงานการเงินของคุณนะคะเอ่อจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ มีโชคเข้ามานะคะ ตอนนี้นะคะคุณเหมือนกับว่า เครียดต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ด้านความรักนะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่า รักของคุณนะคะที่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นรักที่บริสุทธิ์แล้วก็รักแท้นะคะ แล้วก็จะมีการเงินเข้ามาในตอนนี้นะคะ จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะกับการทำงานนะคะ ขอให้คุณนะคะ โชคดีแล้วก็ประสบผลสำเร็จในความรักนะคะ แล้วก็การงานแล้วก็การเงินค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอ random นะคะ คุณจะเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็ไอวี่ก็ไม่ได้ดูให้คุณคนเดียวนะคะ ดูให้ทุกๆคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดอย่านำมาคิดและมาใส่ใจนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ